ไอ้เทอร์โบ ชื่ออะไรนะ รู้ได้ไงมันชื่อเทอร์โบ ไม่ยิ้ม ยายยิ้มหวาน อืม
ยิ้มหวานก็ไม่เห็นเราใส่แมส
อีกวันกระตุกเราอีกวัน ครับ
ไหนเนาะน้องเนี่ย
ไหวเนาะ
มอง
รับไหวเนาะรับไหวเนาะโอเคเนาะเอ
แข็งแรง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 เดี๋ยวก็หายแล้ว
อ
นะ ไปลูก
โอเค อ่าให้คุณมาก่อนเอออันนี้อีกนะ ไหวนะไหวนะไหว
ข้างบนใช่ไหมข้างบนใช่ไหม ผมเคยขึ้นอยู่
ครับ
มอบเลย คุณยายสวยนะตั้งแต่เป็นสาว
โอเค เอาโฮมิกจายาจ้า
สวยมากเลยดูแล้วน่ะ
โอ้หลายอย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้านใหญ่
มาคุณแม่ได้ใช่ไหม อ่า
ได้หน่อยสาวเนี่ยสายสวยนะดูเนี่ยหนุ่มติดตึม
ไอ้ไอ้ คุณนายหัวเธอชื่ออะไรชื่อสังเวชภูมิศรี
โตโยต้าและผู้ใหญ่บ้านครับเอาของ
โตโยต้ามาให้ด้วย
ก็ทำโทษนะหมายเหตุเฉพาะแบบพิเศษ
ใช่ไหม ค่ะแปดถึงสอง
นี่นะจ้าให้คุณแม่เลยจ้า
นะครับอ้าวมอบข้าวอันนี้ก่อนแล้วข้าว
นี่จ้า ทีละอันทีละอัน โอเค